สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็วันนี้ก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับคู่เด็ดสายสูงครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการอยากจะได้ข้อมูลตัวสูงในทุกๆวันนะครับก็สามารถกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์เอาไว้ได้เลยนะสำหรับมองอย่างเซียนสายสูงนะครับก็จะอัปเดตกันช่วงเวลาประมาณบ่ายๆเป็นต้นไปครับถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนยังไงก็สามารถกดกระดิ่งมาได้ครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมาครับตัวเลือกเป็นเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นิวยอร์กซิตี้กับทางด้านแอตแลนตายูไนเต็ดครับมารัวกันเพิ่มเติมในครึ่งหลังครับ3เม็ดรวมเป็น4ประตูเฮกันไปเต็มๆนะฮะสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับส่วนวันนี้ครับตัวเลือกในวันศุกร์ที่13มิถุนายน2568ครับ ไปที่เกมฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่น1ครับ ก็ทริสตี้ยูไนเต็ดนะฮะเจอกับทางด้านของเบย์บันเดอร์นะครับ โดยทางฝั่งในเกมคู่นี้นะครับนะสูงต่ำจะอยู่ที่เกือบ3ชั้นครับส่วนแฮนดิแคปหน้าบอลเนี่ยเป็นเทสตี้ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นครับเหนือกว่าอยู่ที่นิดหนึ่งครับปอปาตากลม ตามตารางคะแนนครับเจ้าบ้านอยู่ในอันดับที่4ครับ17เกมมีอยู่24แต้ม8เกมในบ้านครับชนะ5เสมอ1แพ้2ยิงได้19เสีย7ส่วนเบย์วันเดอร์เลอร์ครับมี34แต้มจาก17เกม8เกมเยือนชนะ4เสมอ1แพ้3ยิงได้7เสีย11ครับ เจอกันก็ล่าสุดเนี่ย1-2นะ1-2 5-0นะครับก็สูงตลอดนะครับ มี2-0ที่ต่ำนะที่เหลือก็2-1 2-2ครับก็สูงมา4จาก5นัดหลังสุดนะครับ ส่วนเทสตี้ยูไนเต็ดช่วงนี้ก็สูงมา3เกมติดนะ2-1 5-1 4-0นะครับ นะก็สูง3แมตช์ติดแต่ว่าก่อนหน้านั้น2เกมต่ำนะฮะ1-0กับ0-2ส่วนเบรวันเดอร์เลอร์ครับนี่โอ้โหสูงมา6แมตช์ติดต่อกันครับ3-1 1-2 3-1 2-2 2-1ครับนี่คือสกอร์ที่เกิดขึ้นในช่วงหลังของพวกเขานะครับก็ยิงได้ทุกเกมเสียประตูทุกแมตช์เลยทีเดียวครับ ดูจากองค์ประกอบแล้วตัวเลือกคู่นี้ค่อนข้างน่าจะสวยงามนะครับตั้งไว้ที่เกือบ3ชั้นด้วยนะฮะดูแล้ว ไม่เฮเบาก็ลุ้นเฮเต็ม นะก็ลุ้น 2-2 อ่ะลุ้น 2-1 2-2 3-1 3-2 ไปนะครับผมเพื่อที่จะเฮเต็มกันไปสำหรับสายสูงนะครับอ่ะนี่คือตัวเลือกของสายสูงในวันนี้ครับฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่น1เทสตี้ยูไนเต็ดกับเบรวันเดอร์เลอร์ครับเตะกันในเวลา 1:45 น.นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมกันดูอีกครั้งได้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้ happy มีความสุขไว้เจอใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ